สวัสดีครับเชนนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกมที่เมื่อกี้พี่เชียจะบอกว่าจะเล่นกันฮะ แล้วก็เล่นกันเลยนะ เพเลยเพ
อะไรเนี่ยมากดหาซอมบี้ทำไม
คนในตอนนี้กำลังหงุดหงิดในการเล่นเกม ที่หนูนะฮะ
ตายแน่ตายแน่
คือเสียงพวกเสียง
ตายแน่
เอาพวกเสียงแล้วกัน
โจมตีเลยโจมตีเลยโจมตี โจมตี
เอาทำไมต้องใส่รหัสด้วยหรอหรือไม่ต้องใส่ก็ได้ใช่ไหม
โจมตีเลย โจมตีโจมตี โอ้ไม่ตัวนี้ตายซะงั้น
อีเมล password โอ้ เกมนี้ว่าจะไม่ใช่เกมที่เราจะเล่นกัน <laughs> อีกแล้ว เราคิดว่าเรามาเล่นเกม พวก อย่างเช่นทำฟันอะไรพวกนี้ดีกว่านะมันจะเป็นเกมที่ง่ายและก็ตลกเลยนะ ก็ถือว่า ดีนะแต่ว่าผมจะลองเข้านี่ก่อนดีกว่านะ เผื่อมีเกมที่ผมสนใจนะ ช่วงนี้อันนี้ถือว่าเป็นเกมที่น้อยนะ เอาเกมประเภทนี้แล้วกันนะ การหาเกมแล้วก็ให้เจอเกมดีๆมันไม่ใช่เรื่อง
ง่าย
ง่ายนะมันยากนะคือเล่นไปสักพักนึงมันก็เบื่อนะบางเกมนะ แล้วมันก็มีบอม7ด้วยนะหนูผมจะให้ดูนะ น่าจะผ่านนะ อันนี้คือบอม1เลยนะเมื่อกี้ ก็ถือว่าเป็นเกมที่คนเล่นเยอะนะไอเกมบอมอ่ะ เราจะมาเล่นบอม7กันนะครับโอเค ดูกันนะบอม7มีเหรอ ทีนี้บอม7มีใช่ไหม ทีนี้บอม7มีใช่ไหม น่าจะมีนะ
ง่าย
โอเคนะ น่าจะมีนะ เฮ้ยมาแล้วเป็นบอมอิน7ไม่ใช่
ไม่
นี่แน่นี่แน่โอเคนะแล้วคราวนี้คลิปนี้จะให้เจลลี่มาร่วมเชียร์อีกนิดนึงนะจีกด stop กันนะครับ โปรด โอเคนะคะ
เมื่อกี้กำลังกับแพ้ไป
พอดีโทรศัพท์เข้าดีครับ ก็ขอประทานโทษด้วยนะครับ
แล้วก็เมื่อกี้ที่ก็เจ็บขาเพราะเมื่อกี้ที่เผื่อตีเก้าอี้ เห็นนะ
ก็ เมื่อกี้โทรศัพท์นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นบอม2บอม3บอม4บอม5บอม6เหมือนว่าบอม1มันน่าจะ ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะมันเก่าแล้วนะ เนี่ยบอม 7
ที่ขอเอาตัวนี้มันเดิม ขอตัวเดิมนะ อันยาจีคะแนนนะ มันแย่งกัน
โอ้ น่าสนใจจังเลยเนาะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะยังไม่เคยเล่นเลยนะ
จีนี้ขอเอาอันนี้
เดี๋ยวเอาชักธงนะ
จีไม่เอาชัดธงหรอก
เอาชักธงเถอะนะโอเคแล้วคราวนี้เราก็จะเล่น10 รอบกันเลยไม่เอา5 รอบก็พอนะครับหนูคิดมันจะนั่นเกินคราวนี้เอา normal เหมือนเดิมนะ
เป็นทีมนะ
คราวนี้เราก็มีเงินดู6ก่อนนะ คราวนี้เราจะเอาตัวนี้กันแทนนะ เอาอะไรดี นี่ดีกว่า ไม่เอา อันนี้ แล้วก็เอาใส่หน้าตาของเจลลี่ให้นะ เอาไหน
เอาหน้า
<laughs> มีเรื่องอะไร
ตานี้
เงินไม่พออ่ะต้อง <laughs> เอ้ยเจลลี่ไม่มีอะไรพอเลยเหรอ เดี๋ยวกันนะ ไม่ใช่บอกไปซื้อของไม่ใช่หมดเลยอ่ะเฮ้ยทำไงดีอ่ะ จีทำไงดี
ไม่เป็นไรเราตาหน่ะ
โอเคนะเจลลี่เป็นคนใจบุญนะ
นี่มันไม่เป็นแบบนี้
เจลลี่จะเอาตัวผู้หญิงจริงอ่ะ
จะเอาตัวนี้ดิ
วุ้นหน้าอายขายหน้า
จะเอาตัวเดิมอ่ะ
บายฮะ
จะเอาตัวเดิม
ไปกันเลย ของผมเป็นนัก pop up
นี่ตัวที่ฉันอยู่ด้านบนกำลังขี่คอเด็กอะไรก็ไม่รู้
ของผมเป็นนัก pop up นะฮะมีกล้ามนะ
นี่พวกเราเป็นทีมเดียวกัน
ก็เหมือนเดิมนะคะนี่ไปเลยตุ้ม เก่งตายเลยเฮ้ยตอนนี้เก็บเหรียญเก็บเหรียญ
เรียนเราเป็นพวกเดียวกันใช่เปล่าอ่ะโอ้โหจี้ตายอ่ะ
ทำไม แกทำอะไรของแกลงไป แกตายเหรอ
ฉันตาย
ทำไม ถึงตาย
จี้ยังธงไม่เป็นธงหาย
เออมันไม่มีธงเหรอ เฮ้ยหรือวันนี้มันเก็บเหรียญนี่มันเก็บเหรียญ100 เหรียญ โอ้แม่เจ้าเธออย่าตายนะ
เราจะพยายามไม่ตาย เราจะพยายาม ที่เป็นตัวโอ้ตาย
จะรีบ
ตายชัด ตายชัด
นี่ไม่ใช่น่าเกมไม่น่าจะจบเร็วนะ
ตี
เที่ยวดาวเที่ยวดาวเที่ยวดาว
เอาดาวมา
ดีดีดี
เย้
จะรีลังเคียน
เย้ถ้าจะฆ่าแกตั้งสองครั้ง ถ้าจะต้องฆ่าแก สอง
เรียบร้อยเกรียม
เรียบร้อยเกียม เรียบร้อย
คือว่าเกมนี้มันไม่มันหรือว่า
เดี๋ยวว่าจะเป็นตัวเก็บเหรียญอ่ะ
ไม่รู้ว่าแต่ว่าถ้ามันดีตายง่ายจังเลย เอามาจากไหนพ่อคุณ
ใช่อ่ะ เขาเอามาจากไหน ว้าว ที่กำลังจะตายเนี่ย
เก็บเกี่ยวสอยเลย จะดี
ที่แน่นี้ไม่ดีนะ
โอเคนะ <laughs>
โอ้โห
บาดเจ็บสาหัส
จี
น่าอันนี้คือชักธงนะ เอานี่ละกันระเบิดไหลระเบิดไหล
อันนี้ เอานี้จริงก็เล่นเก่งเหมือนกันนะ
โอเค
จริงก็เล่นเก่ง
5 รอบ เหมือนเดิม
ทำที่เป็นตัวนี้
ไปกันเลย
ตัวนี้เดินช้ามาก
ไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลย
เดินช้า ทำไมถึงไม่ใช่อยากต้อง
โอ้จีนโตจีนน้ำลายจีนเต็มคอมเลย
ทำไมถึงไม่ใช่อยากต้องเอาตัวเดินช้าให้กับตัวนี้ด้วย
ทุเรศ อ้าวเหรอ โทษทีโทษทีโทษที ไม่ใช่ว่ามันไม่ตามตรงที่เราต้องการเหรอ ว่าปะ เราเอาไอ้นั้นระเบิดไหลไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่เหรอโอ้โหโอเคยิ่งกว่าระเบิดไหลอู้ตื้อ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 
โอเค
นี่มันอะไรเนี่ย
ที่ออกเรียบร้อย
ว้ายเฮ้ยไม่ใช่มาโผล่อีกที่หนึ่งเหรอ
ที่มาผม
คือจีมาโผล่อีกที่หนึ่งได้
อ๋อจีเห็นเครื่องแล้ว
โอ้ ว่าแต่
จีเห็นเครื่องไปโผล่ที่ ที่ไปแล้วนะ ที่ไปโผล่ที่ไหนเนี่ย ที่แถวตรงนี้
โอ้ยใครตายอ่ะ
อะไร ที่บอกตายอ่ะ
ทำไมตีตัวจีไปอยู่เนี่ย
ไม่นะมีตัว
เอาดีๆโอ้
เขามีตัวที่ดีอ่ะ
แบบโอ้
ดีเฉย
เห็นจะได้จบเรื่องกัน มาสะเทือนมาเถือนว่าตื้อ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  ไปเลย
ว้าย
ไปแล้ว
วัด
ว่าเจอ โอเคตอนนี้ใครตอนนี้ใครใกล้ตาย ตอนนี้เราอยู่นี่นะโอ้โหแวะมาอีกแล้ว
พวกเขาใกล้ตายแล้ว
และ ทีก็ใกล้ตายกันแล้วแหละโอ้ตา
เหรอ
ช่วยกันด้วยช่วยด้วย ไม่กี้ใครอะไรอ๋อพวกเขาใกล้ตายนึกว่าพวกเราใกล้ตาย
ที่บอกแล้ว ว่าพวกเรายังไม่ใกล้ตาย
เมื่อกี้มีตัวอะไรโผล่มา
โอ้ย
น่ารักเนาะ
อะไรยังไฟยังนะ
ไปแล้วเปิดไปแล้วแม่
โอ้ย จีตาย
มือแวะกลับมาที่เดิม
อะไรของจียังเหมือนเดิม
เออเจ็บ
เช่น ตาย ไปอีกรอบ
วิ่งเร็วหน่อยสิโอ้ เกือบไม่รอด
ที่ วิ่งแล้วล่ะ
ก็จะนี่ โอ๊ย
ฉันหนี
เกือบหลบไม่ได้
ฉันหนีก่อนฉันจีหนีแล้วนะ
มันมีตัวอะไรไม่รู้โผล่มา และปั๊บ
จีแวบไปแล้วนะ ฉันแวบไปไหน พี่เช
ว่าตายแล้ว ทำไมถึงมันครบ5แล้วทำไมถึงมันยังไม่ได้คล้ายๆแบบว่าเกมนี้มันแหลกนะ
เออ
ไม่ใช่คล้ายๆแบบว่าอะไรนะคล้ายๆว่าเกมนี้มัน
ตอนนี้
มีปัญหานะถึงคนเล่นน้อยอะ
ถ้ามันจีเหลือ5ชีวิตเหมือนเดิม
เราไม่ใช่ก็เหลือ1ชีวิตเหมือนเดิมอะ เกมขัดข้องอะมั้งคะ
จีเหลือ0ชีวิต
พันก็น่าจะเป็นเกมขัดข้องนะคะพันก็
ก็ดี
สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย